สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ อ่ะ ดันทันไหมเนี่ย เป็นยังไงคือหลายกองแท้ อันนี้ควบคุมกันยังไงครับ ทำไมให้แบบมันเหลือหลายกองขนาดนี้ครับ
ไปซ่อมรถมา
อ๋อ ซ่อมรถ โอ้ ลืมว่าแต่ดันไม่ทัน
โอ้ย ดันทันอยู่แล้ว
โอ้ ระดับฝีมือเนาะ โอ้ย ถึงลูกน้องถอยส้นเนี่ยนั่น ถอย ถอย อ๋อ ดูครับ ตายแน่ว่าตาย ตาย ตาย ตาย
มาแล้ว มาทางนี้เลย มาทางนี้เลย
มา
มาทางนี้เลย มาทางนี้เลย
รถมาแล้ว ไป <laughs> ตาย ขี้แตกแน่ <laughs> ขี้แตก <laughs> อ้าว อยู่สองฮูนี่แหละ บ่ไปไสหรอก เอ้า เต็มเลยครับ กองดินครับ ดันไม่ทันแน่นอน แต่ดินแบบนี้ห้ามเทอัดกองเด็ดขาดครับ ดันยากมาก ดันขี้แตกเลยล่ะ เออ มาอีกกอง อ้าว <laughs> ขี้แตกเนี่ย เอา ลองเบิ่ง <laughs> ดูตะตุง เออ เอา บ่ทันแล้วเว้ย เปลี่ยนโต เปลี่ยนโต เจอลุ่ม ตาย สุดได้วะ ดันได้สองฮูหนึ่ง เบิ่ง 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 เบิ่งไว้ เบิ่งไว้
แลกข้าวแลกแน่โพดมันนี่
เออ เบิ่งเพิ่นจะ
โอ้ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย
โอ้ นาวิกมา อู้ อู้ เดี๋ยว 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 ไปหาหน่วยเหนือกันเว้ย ไปจังไหนอากาศ สุดได้นั่น อู้ มาต้อนรับ โอ้ มา ไปจังไหนเนาะ เป็นไสมาไส ฮะ ฮะ
ลุกบ่ไหวเลยครับ
อาการเป็นไง
อาการรอแล
เออ
แย่ครับ
อ่ะ เจ้านี่แย่
ครับ
ผมแย่
แย่
อู้ อู้ อะไรวะ หมอปลา
สุดยอดเลย
เอา ได้เพื่อนรักอยู่ไส ฮะ ฮะ นาวิกล่วงสอง นาเล็ก นาวิกทางนั้นเป็นจังไงนะ งูสา ถึกดาว ถึกเมียดา
ลุกบ่ขึ้นเลย โอ้
ตาย
นาวิกเรียบร้อยเลย
เพื่อนรักอ่ะ
โอ้ยแย่แย่
เจอเพื่อนรักแล้วโอ้ตายเลยมาเดียวเอาเปไปแล้วหมดเนี่ย
เอาเพียมานะ
เพื่อสิ่งนี้เลย
สำรองสำรอง
จำร
โอ้ อาการหนาเป็นห่วงเลย
เออ เออ
ได้ยินข่าวว่าหนักบ่
อาการเป็นห่วง
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าหนักบ่
โอ้หนักยัง
เออวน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 เยอะเย้ยเยอะเย้ย
เยอะเยอะ
ตายแล้ว
โอ้
ตึกเยอะเย้ยอ่ะ
แย่แย่แย่เอาแซกมาไป
ยัง
อ๋อ
อันนั้นก็ยังบ่ฟื้นขึ้น
นั่นน่ะ การได้หอบเปียเลยโอ้
เออ ออกเปแล้ว
หอบเปียเลยว่ะ ยันดีหอบเปียเลยว่ะ
เออ
โอ้ พลาดแล้วเนี่ย
พลาด เดียวพลาดต้องจ้างคนขับวะเนี่ย มานั่งเฝ้ารถเจ้าของจ้างคนขับ
พลาดแล้วพลาดแล้ว
ตายเลยเลย
โอ้
ฮะ
พลาดแล้วเขาน้ำบ่ได้เลย
ว่า ฮะ
น้ำก็บ่ได้เขาก็บ่ได้
น้ำ
น้ำก็บ่ได้เขาก็บ่ได้
น้ำกินก็ไม่ได้
บ่
ข้าวกินไม่ได้
โอ้ เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย เปิดเขาตึบเลยวะดิ
โอ้
เอาเปมานี่มันนอนก่อนหรือมาผูกครับ
จัด
ผูกกันไว้เนี่ย
ส่งเลย เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในครับ
อ๋อเข้าไปผูกข้างใน
เช็คลงนะ
โอ้จัดไปจัดไป
โอ้
งานต้องมาทีนึงเลยเนาะ
ได้ถึงไหนมาวะ
ยังบ่ได้มา ขนาดจะไปงานอย่างหรือเปล่า ไปปะ เดินทางปลอดภัยหาเช็คลงเช็คเรือ
หน้าวิ
ฮะ
ลวกเลยดินะ
หน้าวิ่งล่วงสอง อะ
จะคือบ่หับมานะผม
เอาไปเอารับขึ้นรถหน่อย ตายเลย เมื่อคืนเจอเพื่อนรักก็เลยหนักไปหน่อย ไม่เป็นไรครับอ่ะ เช้ามาก็ลุยงานต่อ ดีนะวันนี้เพิ่งวิ่งกันแค่3 คัน
ว่าแล้วก็ถึงลุ่มกัน
ที่กลุ่มเหรอเบิ่งว่าดันยังไงท่านเนี่ย โอน เออ ต้องเปลี่ยนตัวกระทันหันเลยครับ เออเอา นี่ เดี๋ยวลูกพี่จัดให้เบิ่งนี่ ทันแน่นอน ไม่ต้องใจเย็นเลยถอยใส่ถอยใส่เลย ถอยเลย
แม่ไม่ลงตรงนี้
กรู โอ้โอ้โอ้วันนี้วันนี้ คนโบกอยู่ไหน ตาย โดนลุมโดนลุมจานเทแตกเร็วเกินครับ เมื่อคืนนายหน้าก็หนักเหมือนกันนะ เอาเรื่อง <laughs> เออที่เรียนไล่เมื่อคืนด้วยเหรอ เออ <laughs> กูรับตับไหมกันเลย
คลิป
เออก็ทำคลิปเนาะ แต่ตอนเช้านี่โซ่สเต็ปอะไรเนี่ยตอนเช้า
ยามเช้าพากันอ้อยๆเลย
เออ
ยามมื้อแลงพากันหาวอะ
เอาดงๆฟันงัวหน่อยล่ะ เออ มาอีกแล้ว เอา ตายแล้วตุงตาย ตาย ถามว่าดันทันไหม ทันครับ ทัน หมดมื้อละเที่ยงนี่อยู่ซ้ำนี่ละ อยู่แค่ฮูนี่ละ ไป เสี่ยนิดครับมาแล้ว นิดหน่อย
พูดละ ถอยลงพูดละ
เออ เจ้า วันนี้จะติดปีกครับ เขาว่างั้น ถ้าจมบ่อยเกิน เมื่อวาน
เดี๋ยวล้าง ฮะ เดี๋ยวล้างโบกลงคุณเลยเด้อ
<laughs> เออ แห้ง เออ แรงจัด
จอดจ้อยแถวนี่
<laughs> แขนลาลอย เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ เขาดันจังได๋ โอ้ คุณน้องน้ำเหลืองมาอีกแล้ว นี่ หายเมิด โล่งเลยเด้เนี่ย อ่ะ เสียดี เออ เอา เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ